การขอภาพจากกล้องวงจรปิดหรือ CCTV ของกรุงเทพมหานครจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ วันนี้โสภ FM เก้าสิบเอ็ด นะคะนำขั้นตอนง่ายๆในการขอภาพออนไลน์จากกล้อง CCTV ของกทมมาฝากกันค่ะสำนักการจราจรและขนส่งกทมนะคะ เปิดให้ประชาชนขอภาพจากกล้องวงจรปิดผ่านระบบออนไลน์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเดินทางมาขอภาพด้วยตัวเองนะคะ ผ่านขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือต้องไปแจ้งความณสถานีตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารข้อมูลให้ครบค่ะ ประกอบด้วยบันทึกประจำวันจากสถานีตำรวจ สำเนาบัตรประชาชนนะคะ หมายเลขกล้องวงจรปิด วันและเวลาของไฟล์ภาพที่คุณต้องการ และยื่นเอกสารและข้อมูลประกอบผ่าน สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ คือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ซี ที วี ดอท แบงค็อก ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าทาง ไลน์ ค่ะ ที่ ไลน์ แอท ซี ซี ที วี Bangkok จากนั้นนะคะ รอเจ้าหน้าที่แจ้งผลการดำเนินการค่ะ เมื่อศูนย์ CCTV ได้รับเรื่องแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งผลการดำเนินการผ่าน ไลน์ แอท ซี ซี ที วี Bangkok นะคะ และก็อีเมลที่คุณแจ้งไว้ หรือติดตามสถานะขอไฟล์ภาพได้ ผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ซี ที วี ดอท แบงค็อก ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะจากนั้นก็ดาวน์โหลดไฟล์ภาพนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ซี ซี ที วี ดอท แบงค็อก ดอท จี โอ ดอท ที เอช แต่ว่าการขอไฟล์ภาพภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะคะ จะขอข้อมูลได้ไม่เกินครั้งละ หก กล้อง และเวลารวมกันไม่เกิน สาม ชั่วโมงนะคะ หากกรณีต้องการไฟล์มากกว่า สาม ชั่วโมง หรือว่าไฟล์ต้นฉบับให้ติดต่อรับได้ที่ศูนย์ CCTV ทั้ง สิบสาม แห่งค่ะ